สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา เอ็ม จี ไอ ชะลอวัยสดใสความจำดี ชุดว่ายน้ำ เอ็ม จี ไอ Swimwear
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการ Miss Grand Variety กับเชอรี่โสภาพันธ์วิรุณมาศค่ะ มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ กับตัวแทนของสาวงาม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่จะมาเป็นผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด ในปีนี้ค่ะ มาอัปเดตกันเลยนะคะที่แรกนี้นะคะ ก็ประกวดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ กับเวทีนี้เขาประกวดหาสาวงามพร้อมกันถึง สาม จังหวัดนะคะ นั่นก็คือ Miss Grand ตาก Miss Grand ลำพูน แล้วก็ Miss Grand อุทัยธานีค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จัดขึ้นกันที่โรบินสันแม่สอดจังหวัดตากค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสาวงามกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ Miss Grand ตาก สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับอันดาค่ะ น้องอันดาอัชราสอนสกลนะคะ สาวสวยอายุ ยี่สิบห้า ปีคนนี้ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วนะคะ จากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก คณะศิลปศาสตร์เอกการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ เธอเนี่ยมีความสามารถพิเศษด้านบาร์เทนเดอร์ แล้วก็เป็นแดนเซอร์ มีทักษะในการเต้นที่เขาบอกเลยค่ะว่าแซ่บไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ ปกติแล้วค่ะอันดาก็เป็นสาวที่ง่ายๆ สบายๆนะคะ ชอบทานอาหารรสจัดค่ะ เธอเนี่ยชอบเอ่อประกวดนะ ชอบดูทั้งการประกวดนางงามนะคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเข้ามาประกวดนางงามด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเธอก็ก้าวเข้ามาแล้วนะคะ ในวงการขาอ่อนนะ เข้ามาประกวดมิสแกรนด์ตากแล้ว สองพันสิบเจ็ด ก็คว้ามงกุฎไป เธอบอกว่าดีใจค่ะ ได้โชว์ความสามารถพิเศษของตัวเอง ได้แสดงศักยภาพให้กับทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเธอเองก็มีของดีไม่แพ้กับสาวๆ อีก เจ็ดสิบหก จังหวัดเลยแหละค่ะ นี่นะคะ ก็เป็น ประวัตินะคะของน้องอันดาค่ะ ต่อไปค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะนั่นก็คือมิสแกรนด์ลำพูน สองพันสิบเจ็ด นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับสตางค์ด้วยค่ะน้องสตางค์สสิประภาปะพะ ปะพนะทีธนาภูมินะคะสาวสวยวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะสำหรับสาวน้อยคนนี้ค่ะเธอสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรเลยนะคะตอนนี้ค่ะก็กำลังศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะสำหรับสตางค์นะคะเธอเนี่ยก็สามารถรำได้รำได้แบบสี่ภาคเลยนะคะไม่ธรรมดาค่ะแล้วก็ด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของเธอเนี่ยเธอก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินแบบนะคะปกติแล้วค่ะจะชอบทานอาหารเนี่ยทานได้หมดทุกอย่างเลยแต่ที่ชอบที่สุดสำหรับสตางค์ก็คือแกงส้มนะคะเธอบอกว่าถ้าเกิดว่าถามว่าส่วนไหนในร่างกายของเธอที่รู้สึกว่ามีเสน่ห์ที่สุดเธอบอกว่าดวงตาค่ะเพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจอันนี้น้องเขียนมาจริงๆนะคะฉันไม่ได้แต่งเสริมอะไรเลยนะคะเธอบอกว่ามันสามารถแสดงความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนแล้วก็เป็นสิ่งแรกค่ะที่เธอทำเออที่เธอเนี่ยจะได้พบปะได้เห็นผู้คนนั่นเองนะคะเธอบอกว่าวัยเด็กเนี่ยเธอก็อยากจะ เป็นแอร์โฮสเตสอยากอยู่สวยๆบนเครื่องบินแต่ตอนนี้ค่ะเธอบอกว่าความฝันของเธอค่ะคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อห้าสาว MissGrandThailand ปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อที่จะทำหน้าที่นะคะในสายสะพายไทยแลนด์ไปเดินทางประกวดต่อยังเวทีนานาชาติค่ะเอาเป็นว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องสตางค์มิสแกรนด์ลำพูนด้วยนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็ไปทางภาคใต้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับมิสแกรนด์สตูล สองพันสิบเจ็ด นะคะซึ่งจะบอกว่า ปีนี้นะคะก็ สำหรับมิสแกรนด์สตูล สองพันสิบเจ็ด ได้ พี ดี มาใหม่แล้วเนาะก็จัดการประกวดได้อย่างรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะประกวดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็จัดบนเกาะหลีเป๊ะเลยค่ะที่อาร์ตบีชคลับนะคะจะบอกว่าโอ้โหบรรยากาศดีงานดีนะคะเลิศจริงๆเลยแหละค่ะและผู้ที่ได้คว้ามงกุฎของมิสแกรนด์สตูล สองพันสิบเจ็ด ไปนะคะก็คือสาวสวยคนนี้ค่ะน้องเอมี่ค่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเธอให้มากยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะ สำหรับเอมี่นะคะนางสาวชนธิดาฉัตรสิริชัยค่ะสาวสวยวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้สวยแซ่บคนนี้นะคะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเธอก็กำลังมุ่งศึกษาในระดับปริญญาโทค่ะที่ เอ แบค เช่นเดียวกันในคณะบริหารธุรกิจนะคะโดยส่วนตัวแล้วค่ะเอมี่ก็ชอบเล่นดนตรีนะคะโดยเฉพาะดนตรีสากลนะคะประเภทสายอย่างเช่นไวโอลินนะคะและเธอเนี่ยด้วยสัดส่วนที่สูงนะถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรเธอก็มี ทักษะในการเดินแบบแล้วก็พิธีกรด้วยนะคะเธอบอกว่าชอบท่องเที่ยวค่ะไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะคะและที่สำคัญนะคะที่ทำให้เธอรูปร่างดีขนาดนี้เพราะว่างานอดิเรกของเอมี่คือการออกกำลังกายนะคะผิดจากเชอรี่มากเลยค่ะงานอดิเรกของเชอรี่คือการทาน <laughs> ก็ดูจากรูปร่างสิคะโหก็สำหรับเอมี่นะคะเธอก็บอกว่าเวลาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรก็เข้าฟิตเนสออกกำลังกายเล่นๆอย่างนี้ไปวันๆก็เลยหุ่นดีแบบนี้นั่นเองนะคะบอกว่า เอ่อในวัยเด็กเนี่ยก็อยากจะเป็นนางงามโตมาพออายุถึงปุ๊บปรากฏปั๊บเลยค่ะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จของเอมี่นะคะที่จะเข้ามาสู่วงการนางงามแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะสำหรับสาวสวยคนนี้เอมี่มิสแกรนด์สตูล สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมานะคะมาอัปเดตกันที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็ประกวดไปเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะงานนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่หลายๆท่านในจังหวัดขอนแก่นมาร่วมงานค่ะจัดขึ้นที่ลานโปรโมชั่นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะซึ่งก็โหสาวงามแต่ละคนนี่สวยมากมาเดินกันในชุดเออเหมือนผ้าของทางอีสานนะคะแล้วก็มีการเดินชุดว่ายน้ำด้วยและสุดท้ายค่ะในรอบตอบคำถามนะคะคณะกรรมการก็ตัดสินค่ะให้สาวงามผู้นี้นะคะที่สวยมีความสามารถแล้วก็มีความรู้นะคะ ได้เป็นผู้คว้ามงกุฎไปค่ะนั่นก็คือน้องไข่มุกนั่นเองนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไข่มุกด้วยค่ะคว้าไปนะคะสำหรับมงกุฎมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับไข่มุกให้มากยิ่งขึ้นดีกว่านะคะสำหรับไข่มุกค่ะววาริสาศรีนุกูลนะคะสาวสวยวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะคะเธอคนนี้ค่ะจบ ระดับมัธยมศึกษามานะคะที่ Modern Knowledge School นะคะจากประเทศบาห์เรนนะคะและปัจจุบันค่ะกำลังจะเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจภาคอินเตอร์ค่ะตอนนี้ก็โอ้เข้าชั้นปีที่สามแล้วนะคะสำหรับเอมี่เออสำหรับไข่มุกนะคะโทษทีค่ะแล้วก็สำหรับไข่มุกเนี่ยนะคะเธอเนี่ยเนื่องจากไปตอนมัธยมแล้วไปเรียนที่ต่างประเทศมาตอนนี้ค่ะเธอบอกว่าก็มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษและอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินแบบค่ะ ไข่มุกนะคะเวลาว่างของเธอค่ะก็จะชอบเล่นโยคะวาดรูปแล้วก็ออกกำลังกายถึงว่าหุ่นดีนะสาวๆปีนี้หุ่นดีทุกคนเลยนะคะและที่สำคัญค่ะสำหรับตัวไข่มุกเองปกติเนี่ยเธอเนี่ยจะเป็นคนที่เรียนหนักมากไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่พอกลับมาบ้านค่ะเธอจะชอบเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเธอโดยเฉพาะน้องแมวอ่ะเป็นสัตว์ที่เธอชื่นชอบมากๆเลยนะคะสำหรับไข่มุกค่ะเธอบอกว่าเออวัยเด็กเนี่ยเธอเนี่ยอยากจะเป็นนางฟ้าเพราะว่ารู้สึกว่าพอ ใครพูดถึงเอ่อผู้หญิงสวยใจดีเธอจะนึกถึงนางฟ้าเธอเลยอยากจะเป็นผู้หญิงสวยแล้วก็ใจดีนะคะส่วนตอนโตมาเนี่ยค่ะเธอบอกว่าแหมเราก็อยากจะเอ ได้อยู่ในวงการใดสักวงการหนึ่งนะคะที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและครอบครัวได้นะคะเธอก็เลยเลือกมาประกวดนางงามค่ะซึ่งตอนนี้ความฝันของไข่มุกเป็นจริงแล้วหนึ่งขั้นนะคะสำหรับการได้ครองมงกุฎมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันสิบเจ็ด ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับไข่มุกด้วยและอย่าลืมไปให้กำลังใจเธอได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand ขอนแก่นค่ะ ต่อกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับมิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะจะบอกว่าจังหวัดนี้นะคะโอ้โหใหม่แกะกล่องเลยค่ะทั้งตัว พี ดี เองแล้วก็นางงามเองนะคะทำงานเป็นโอ้โหวัยรุ่นเลือดใหม่ไฟแรงมากเลยนะคะทำงานเร็วมากประกวดไปค่ะเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะก็จัดขึ้นที่ซีคอนบางแคนะคะโดยสาวงามที่คว้ามงกุฎมิสแกรนด์สมุทรสาครไปค่ะก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสาวสวยคนนี้ค่ะกับน้องไอติมนะคะจะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นสาวที่โอ้โหรูปร่างหน้าตาบุคลิกดีมากโดดเด่นนะคะและนอกจากนั้นค่ะในการตอบคำถามเธอเนี่ยตอบคำถามได้ฉลาดมากๆเลยนอกจากนี้ค่ะด้วยความสวยของเธอนะคะเธอยังได้รับ รางวัลพิเศษด้วยนะคะนั่นคือ Miss Perfect Skin นะคะซึ่งเป็นรางวัลจากผู้สนับสนุนนะคะในกองประกวด Miss Grand สมุทรสาครอีกด้วย สวยสมมงจริงๆเลยนะคะสำหรับสาวสวยคนนี้ค่ะ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไอติมให้มากยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะหลายคนอาจจะคุ้นหน้านะว่าเอ๊ะไอติมชื่อคุณคุณหน้าคุณคุณจริงๆแล้วนะคะน้องไอติมเขาเคยประกวดมาแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะเธอได้รางวัลนะคะรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันสิบหก มาค่ะปีนี้เธอกลับมาแก้มือแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไอติมให้มากยิ่งขึ้นดีกว่านะคะสำหรับไอติมค่ะปัทมาวดีชั่วประสิทธิ์นะคะสาวสวยวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ค่ะสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรเลยนะคะตอนนี้เธอก็กำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโทค่ะ ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะก็มีความสามารถด้านการร้องเพลงนะคะแล้วก็เล่นเปียโนด้วยค่ะเวลาว่างเนี่ยเธอชอบออกกำลังกายนะคะไปเล่นบาสบ้างหรือว่าบางทีก็ไปทำขนมอ่ะแล้วก็เธอเนี่ยบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เธอชื่นชอบทำมากก็คือการวาดรูปการถ่ายรูปนะคะแล้วก็ชอบถ่ายแบบด้วยค่ะอาหารที่ชอบสำหรับไอติมนะคะนั่นก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวแหละค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะสำหรับไอติมเนี่ยเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคะเป็นคน friendly เพราะถ้าเกิดว่าใครอ่ะได้เข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand สมุทรสาครจะเห็นเลยค่ะว่าไอติมเนี่ยเป็นสาวที่น่ารัก friendly ยิ้มหวานมากเข้ากับคนง่ายนะคะซึ่งแฟนๆค่ะสามารถเข้าไปติดตามไปอัปเดตได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand สมุทรสาครนะคะจะบอกว่าไอติมเนี่ยเคยมาประกวดเมื่อปีที่แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะได้รองอันดับหนึ่งแต่เธอเนี่ยไม่ย่อท้อเลยกลับไปฝึกฝนไปพัฒนาตัวเองนะคะจนในที่สุดค่ะฝันของเธอก็เป็นจริงในวันนี้นะคะก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยค่ะแล้วก็เข้ามาทำงานนะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดมาประกวดต่อในเวทีระดับประเทศ Miss Grand Thailand สองพั พันสิบเจ็ด ยังไงแล้วนะคะแฟนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับไอติมด้วยค่ะมิสแกรนด์สมุทรสาคร สองพันสิบเจ็ด ค่ะต่อกันเลยดีกว่าค่ะที่นครสวรรค์นะคะก็จัดการประกวดไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะซึ่งในงานค่ะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาด้วยนะคะมาตัดริบบิ้นเปิดงานเลยเลยค่ะที่ภัตตาคารเล่งหงนะคะนครสวรรค์นั่นเองซึ่งสาวงามที่คว้ามงกุฎมิสแกรนด์นครสวรรค์ สองพันสิบเจ็ด ไปค่ะก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลขสองค่ะกับน้องมินนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับมินด้วยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักมินให้มากยิ่งขึ้นดีกว่านะคะสำหรับมินค่ะมินตราทรัพย์เสวีนะคะเธอเนี่ยเป็นสาวสวยวัยสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะสาวน้อยคนนี้แต่ว่ามีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังศึกษาสาขาวิชาการบัญชีค่ะวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยา วิริยาลัยนครสวรรค์นะคะความสามารถพิเศษของมินก็คือจินตลีลาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะเธอยังชอบช่วยกิจกรรมทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะและเธอเนี่ยเป็นนักศึกษามารยาทเหรียญทองอันดับหนึ่งของภาคเหนือโอ้โหนี่มันคือกุลสตรีไทยตัวจริงเลยนี่นานะคะจะบอกว่ามินเนี่ยแม้ว่าจะได้เหรียญทองมานะคะแต่ว่าเออจริงๆเธอก็จะเป็นคนตลกตลกยิ้มง่ายเป็นกันเองค่ะไม่ได้แบบเออไม่ไม่ถึงกับเป็นคนเรียบร้อยมากจนเกินไปนะคะและเธอชอบทำอาหารด้วยค่ะเธอบอกว่าอยากจะทำอาหารให้คนอื่นรับประทานค่ะควรจะได้ชอบเอ่อประทับใจในตัวเราแหมมีเสน่ห์ปลายจังหวะด้วยนะคนนี้นะอ่ะสำหรับความฝันในวัยเด็กของมินค่ะเธอก็อยากจะเป็นทำงานเกี่ยวกับตัวเลขด้านบัญชีค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเมื่อเธอได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์นครสวรรค์แล้วความฝันของเธอเปลี่ยนไปแล้วค่ะตอนนี้ค่ะเธออยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MissGrandThailand ของเราอยากจะติด top five ใน MissGrandThailand สองพันสิบเจ็ด ยังไงค่ะแฟนๆอย่าลืมให้กำลังใจมินด้วยนะคะกับตัวแทนมิสแกรนด์นครสวรรค์ สองพันสิบเจ็ด ในปีนี้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็ไปทางที่ภาคเหนือกันนะคะสำหรับมิสแกรนด์น่าน สองพันสิบเจ็ด นะคะแม้ว่า น้องสาวคนนี้นะคะจะไม่ได้ขึ้นการประกวดแต่น้องก็ผ่านเวทีการประกวด เจ็ดสิบเจ็ด มาแล้วค่ะซึ่งเธอไปประกวดทั้งที่มิสแกรนด์นครมิสแกรนด์สกลนครมิสแกรนด์หนองคายบึงกาฬก็ไปประกวดมาแล้วนะคะจนนะคะอย่างที่ทุกคนทราบนะคะข่าวของมิสแกรนด์น่านน้องไม่พูดถึงดีกว่าแต่ว่ามารู้จักกับน้องคนนี้ดีกว่าว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะคะและทำไมถึงได้มาเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์น่าน สองพันสิบเจ็ด ค่ะกับน้องน้ำนะคะณัฐนิชาบุญยืนสาวสวยวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ค่ะสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะคะสัดส่วนดีไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยค่ะ สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบห้า ตอนนี้กำลังศึกษาชั้นปีที่สองค่ะสาขาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะเธอก็มีความสามารถพิเศษในการเล่นดนตรีไทยนะคะโดยเฉพาะขิมค่ะส่วนตัวแล้วค่ะเธอจะเป็นสาวที่ติดบ้านมากจะชอบช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเวลาว่างก็จะอ่านหนังสือค่ะ สำหรับน้ำแล้วค่ะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงคิดบวกมองโลกในแง่ดีแต่อย่ามองโลกสวยจนเกินไปเนาะมันจะไม่ดีนะคะแบบพี่เนี่ยอืมแล้วน้ำเนี่ยบอกว่าบางทีเนี่ยเธอมีเวลาหยุดพักผ่อนนานๆปิดเทอมก็จะชอบไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะอยากจะ เอ่ออยากจะใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆเพราะว่าเธอเคยมีประสบการณ์ในการสูญเสียญาติไปหนึ่งคนตอนนั้นนะรู้สึกเสียใจมากเลยเธอบอกว่าวันไหนเวลาไหนที่มีช่วงว่างๆเนี่ยเธอก็จะพยายามเติมความอบอุ่นให้กับครอบครัวของเธอค่ะ สำหรับการที่เข้ามาในการประกวด Miss Grand Thailand เธอบอกว่ามันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนเนาะที่อยากจะสวยสวมมงกุฎมีสายสะพายอะไรแบบนี้ค่ะใช่แบบนี้แหละค่ะมันเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนเธอว่าอย่างนี้เธอก็บอกว่าในเมื่อเธอมีโอกาสได้มาทำตามความฝันแล้วค่ะเธอก็จะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปสำหรับการเป็นตัวแทนน่านในปีนี้ชาวน่านก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องน้ำกันด้วยนะคะสำหรับมิสแกรนด์น่าน สองพันสิบเจ็ด ในปีนี้ค่ะ และอีกหนึ่งจังหวัด อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกใหม่ข้างหน้าใช่ไหมคะจะไม่พูดถึงแล้ว <laughs> ก็เนี่ยค่ะก็เป็นอัปเดตสำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่ที่จะมาอัปเดตกันก็แฟนๆค่ะอย่าลืมนะคะซื้อ บัตรเข้าชมการประกวดรอบตัดสิน Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด กันได้แล้วนะคะซึ่งเราจะมีการประกวดรอบตัดสินค่ะในวันที่แปดกรกฎาคมนี้นะคะสามารถซื้อบัตรได้แล้วจะโทรเข้ามาหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือจะ inbox เข้ามาก็ได้นะคะที่ Facebook ของเราก็ยินดีนะคะต้อนรับตอบคำถามทุกคำถามเลยนะคะใครจะซื้อบัตรก็จองปุ๊บโอนปั๊บก็รับเลขที่นั่งได้เลยค่ะอ่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะไม่ลืมขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะต้องขอขอบคุณจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เอ็ม จี ไอ Anti Aging โรงพยาบาลกมลมาตรฐาน เจ ซี ไอ สหรัฐอเมริกา บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน วนิสาคลินิก รถยนต์ เอ็ม จี สาม โดยบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด เอ เบส เอสเตท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักกินจุจุ ซิมเจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต ปุ๋ยศักดิ์สยาม โรงแรมฟอราคิกเชียงใหม่ โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ชาชารีสอร์ทแอนด์เรสซิเดนต์เกาะสมุย คลินิกทันตกรรม Smile Signature มัชรูมพลัสน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ สายการบินนกแอร์ ภัตตาคารและโรงเรียนสอนทำอาหารบูเอเลเฟน ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เอ เจ ผลิตภัณฑ์พูเจลท็อกซิน เครื่องสำอางทาวเวอร์มาร์ค เสื้อผ้ารามสิตา รองเท้าพัฒนศิลป์ ฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอ และห้องเสื้อเมอร์เรสแกนมอนค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ใครที่กำลังติดต่อสปอนเซอร์อยู่ตอนนี้รีบเลยนะคะ เพราะว่าฝ่ายทีมงานของเราพร้อมอัปโหลดแบนเนอร์เอ่อลิงก์ทุกอย่างนะคะ ลงทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะติดตามทุกข่าวสารทุกอัปเดตข้อมูลได้นะคะ ที่หน้า Facebook Fanpage ของ Miss Grand Thailand นะคะ ส่วนรายการ Miss Grand Variety ยังมีต่อในสัปดาห์หน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นวันไหน และอาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยหรือเปล่า น่ะพูดขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมีอ่ะ แต่ว่าจะเป็นใครก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรด้วยนะคะ แปด กรกฎาคมนี้ค่ะ ตัดสินแล้วนะคะสำหรับ Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด โทรเข้ามาได้หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า ห้า หก สอง แปด นะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด แปด หก แปด นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กลับมาอัปเดตกันได้ใหม่ในรายการ Miss Grand Variety ครั้งหน้า หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา เอ็ม จี ไอ ชะลอวัยสดใสความจำดี ชุดว่ายน้ำ เอ็ม จี ไอ Swimwear